สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ รายการมาดามพาสวบ <laughs> หรือมาดามพาแซ่บก็ได้เนาะ ตั้งชื่อให้แน่ <laughs> มื้อนี้มีข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียว กระดูกหมูทอด แล้วก็ตำซั่วนะจ๊ะ มา มาแซ่บนำกันเด้อบัดนี้ ขออนุญาตเปลี่ยน ขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะเนาะ ค่อยสิแซ่บ กระดูกหมูทอด แซ่บ
มันจะวันมา
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บจ้ะก่อน
แซ่บจ้ะ แซ่บ แซ่บแม่
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ แบะ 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 แบะ
หมดยัง
มันมา
อร่อยไหมคะ ชอบไหมคะ
แม่คิดถึงลูกตาล
ไปก่อนจ้า
บ๊ายบาย